ข้อ 13 ข้อ 13 เขาบอกว่ามีมวล m นะฮะยาว L จับให้อยู่ในระดับแล้วก็ปล่อยนะขณะที่ปล่อยเนี่ย เริ่มปล่อยทันทีเนี่ยแรงที่จุดหมุนกระทำต่อไม้มีค่าเท่าไหร่นะฮะเรารู้ว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยจุดศูนย์กลางมวลของไม้เนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมถูกไหมฮะ การเคลื่อนที่วงกลมเนี่ยจะมีความเร่งอยู่2แนวนะฮะก็คือในแนวสัมผัส AT กับแนวเข้าสู่ศูนย์กลางคือ AC นะฮะ แรงที่จุดหมุนกระทำต่อไม้ นะฮะเราก็สมมุติให้ มีทิศขึ้น กับทิศไปด้านนี้อันนี้เราสมมุติให้เป็น ny และอันนี้เป็น nx โอเค ทีนี้เนี่ย ในส่วนของตอนที่เราเริ่มปล่อยเนี่ย v จะมีค่าเป็น0ถูกไหมฮะ v จะมีค่าเป็น0ทีนี้การที่ v มันมีค่าเป็น0เนี่ยทำให้ ac เนี่ยมีค่าเป็น0ด้วยจากสูตร ac เท่า v กำลัง2ส่วน r นะฮะเมื่อ v เป็น0 ac ก็จะเป็น0เพราะฉะนั้น ac ตรงนี้มีค่าเป็น0นะฮะแล้ว nx ตรงนี้ก็ไม่เกิดขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แรงที่จุดหมุนกระทำต่อไม้เนี่ยมีแค่ ny นะเราตั้งสมการกฎของนิวตันนะตรงนี้มี mg มากระทำก็จะได้ mg ลบ ny เท่ากับ m คูณด้วยความเร่งในแนวสัมผัสเป็นสมการที่1นะฮะ จุดมุ่งหมายอันต่อไปของเราเนี่ยสมการที่1ไม่สามารถแก้ได้ถูกไหมฮะเรานึกถึงสมการซิกมา torque เท่ากับ I อัลฟาอันนี้คือซิกมา F เท่ากับ ma นะฮะ สองสมการนี้จะมาด้วยกันตลอด นะฮะ ซิกมา torque ก็คือ mg คูณด้วย L ส่วน2 I ที่อยู่จุดนี้ก็คือเศษ1ส่วน3 m L กำลัง2อัลฟา ก็คือ AT หารด้วยรัศมีตรงนี้ที่เรากำลังเคลื่อนที่อยู่ก็คือ L ส่วน2ตั้งเป็นสมการที่2นะฮะจาก2สมการเนี่ยทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถแก้ได้ว่า ny เท่ากับ1ส่วน4 mg กำลัง2นะฮะซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ
MG เฉยๆว่ะอ่ะ